สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ จังหวัดอยุธยาครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ตึกเรียนของที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาที่ Body and Paint Technology แผนกสีและตัวถังนะครับ วันนี้ผมจะมาส่งอุปกรณ์พ่นสีที่ทาง ซาต้า ให้สนับสนุนกับสถาบันแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์ณรงค์ศักดิ์พันคงนะครับ อยู่วิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ประจำอยู่ที่แผนกเทคโนโลยีอุตสาหกรรมตัวถังและสีรถยนต์
นักเรียนเยอะไหมครับแต่ละภาคครับ
วิทยาลัยเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยระดับเล็กนะครับ ก็มีนักศึกษาเนี่ยประมาณเกือบพันคน มีหลายสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ช่างพาณิชยกรรม
สำหรับงานตัวถังและสีมีจำนวนเยอะไหมครับอาจารย์
สำหรับตัวถังและสีรถยนต์เนี่ยนะครับก็รุ่นหนึ่งก็จะมีประมาณ สิบห้า คน จะเป็นนักศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซะส่วนใหญ่นะครับน้องๆเนี่ยที่เข้ามาเรียนเนี่ยน้องๆก็จะมีความสนใจเกี่ยวกับตัวถังและสีโดยตรงนะครับแล้วก็ผู้ปกครองแนะนำมาของเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบเป็นทวิภาคีนะครับเราก็จะส่งนักศึกษาเนี่ยเข้าฝึกอาชีพตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะครับเราจะทำความร่วมมือกับสถานประกอบการนะครับจัดทำแผนการฝึกรับนักศึกษาเนี่ยเข้าไปเทรนในสถานประกอบการแล้วก็เริ่มงานได้เลยนะครับตั้งแต่ปีหนึ่ง
นั่นก็คือได้ทักษะการทำงานด้วยพร้อมออกไปทำงานได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับของเราก็จะจำลองมาให้เหมือนกับมาตรฐานของศูนย์บริการโดยตรงเลย ก็จะมีห้องพ่นสีที่ได้ได้มาตรฐานนะครับแท่นดึงตัวถังงานเคาะตัวถังก็สามารถทำได้ เตรียมพื้นพ่นสีก็สามารถทำได้ เครื่องมือเราค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็ที่เนี่ยของเราจะเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานวิชาชีพของสกชด้วย ใครที่มีความสนใจนะครับอยากจะสอบมาตรฐานวิชาชีพช่างซ่อมสีรถยนต์ระดับสามระดับสี่นะครับก็สามารถมาสอบที่นี่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของนักศึกษาครับที่เอาชิ้นส่วนของรถยนต์เนี่ยมาพ่นพ่นสีแล้วก็ผมก็ทำเป็นชุดฝึกตรงนี้เลยอ๋อด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเรียนในส่วนของทฤษฎีนะครับเวลาเราจะทำการเรียนการสอนเนี่ยเราจะสอนทฤษฎีในห้องนี้นะครับโปรเจคเตอร์พร้อมนะครับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมให้กับนักศึกษาครับแล้วก็ห้องถัดไปนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องผสมสีเราก็จะมีบาร์ผสมสีนะครับแล้วก็ตู้พ่นเทียบสี
เดี๋ยวนับของไปเลย ซาต้า เจ็ต ห้าพัน บี อาร์ พี ดิจิตอล อันนี้อาจารย์ต้องเก็บนะ เป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งของปืนพ่นสี นักเรียนใช้เสร็จแล้วก็ประกอบเอาไว้แล้วก็ protect ทุกครั้ง สิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ปืนพ่นสีคือการรักษาทำความสะอาด อย่าให้ทินเนอร์เข้าไปตรงช่องนี้ ปืน เอช วี พี กับ อาร์ พี มีอย่างละสี่ตัวที่เราจัด เอช วี พี ให้เนื่องจากว่าที่เนี่ยใช้ปั๊มลมใหญ่ ซึ่งอาจารย์จะเห็นถึงความประหยัดสี ถ้าใช้ปืน เอช วี พี เนี่ยอาจจะพ่น สาม กระป๋องก็อยู่แล้ว สำหรับ อาร์ พี เราก็แนะนำให้ใช้ทั้งสีก็ได้เคลียร์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีคู่เนี่ย เอช วี พี พ่นสี อาร์ พี พ่นเคลียร์ แล้วนอกจากนี้เราก็จะมีปืนพ่นสีรองพื้น เจ็ดร้อยบี
อ๋อเจ็ด
เอฟ อาร์ พี
อันนี้เหมาะสำหรับงานพ่นพื้น
พ่นสีรองพื้นอย่างเดียว ไม่เหมาะสำหรับสีจริง หรือไม่เหมาะสำหรับ clear ถ้วยแปดสำหรับปืนที่ไม่มีกล่อง ต่อไปก็เป็น nozzle set สองอัน
ชุดนี้มาพร้อมเป็นเซตแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ nozzle set ต้องเปลี่ยนเป็นชุดเหมือนกับเวลาเราใช้มอเตอร์ไซค์เราเปลี่ยนโซ่เราต้องเปลี่ยนสเตอร์ด้วยเพื่อให้มันมีความแตกต่างในการเลือกใช้งาน
อ่า
นักเรียนจะเข้าใจเวลาเขาไปทำงานในสถานที่จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่หนึ่งก็คือรู้วิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้อง อย่างที่สองคือรู้ว่าจะจะเลือกอุปกรณ์แบบไหนหัว nozzle ขนาดไหน อย่างที่สามก็คือจะรู้ว่าการปรับควรจะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปถึงปุ๊บเป็นมืออาชีพเลย เพราะว่าศูนย์บริการทั่วไปจะมีปืน ซาต้า อันนี้มาถ้วย อาร์ พี เอส จริง ๆ แล้วถ้วย อาร์ พี เอส มันมี สาม ไซส์ อาจารย์อาจจะเคยใช้อยู่แล้วบ้าง ต่อมาเป็นอันนี้เราเรียก SATA Cert Cert ก็คือ Certificate เราต้องการให้ปืนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี เราจะพ่น pattern และวัดระยะของปืน นี่คือระยะจริง ๆ ในการพ่นสี พอพ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็มาใส่ด้านหน้า สมมุติเราใช้ไป หนึ่ง เดือน สอง เดือนแล้วเรามาทำ test อีกทีหนึ่ง pattern เหมือนเดิมไหมถ้าไม่เหมือนเดิมแล้วแสดงว่ามีปัญหาแล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณบริษัท SS Advance Tech นะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆของ ซาต้า นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนพ่นสีอุปกรณ์พ่นสีต่างๆนะครับมาสนับสนุนให้กับวิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับได้ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนให้กับน้องๆนะครับได้ใช้ปืนดีๆ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ก็หวังว่าน้องๆที่จะได้มาเรียนที่นี่จะได้รับความรู้ความเข้าใจแล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องในการนำไปประกอบอาชีพ ขอบคุณมากครับ บาย